เครื่องปรุง สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YU NI DER เนาะพี่น้อง อืมตะเกียบ มาม่าคูณสามยังบ่เคยกินเนาะแดงคักแท้นะสีหยังน้ำลายแตก ยังมีอย่างหนึ่ง นี่พี่น้อง มักพริกทอด ต้องแกะกินเนาะ เผ็ดบ่พออ้อพริกทอดมากินนำพร้อมนะครับมา ลุยอืมอันนี้พอได้กินเล่นนะพี่น้อง กินกับข้าวก็ได้แต่ มันสิมีความเผ็ดน้อยๆ เผ็ดพอดีกิน อันนี้บ่รู้ คูณสาม เผ็ดอ่ะ นี่ โอ้โห เขาบริจาค เขาไม่ได้จ่าย ดูเหงื่อดูเหงื่อ เหือเหือ เพชรแห้งเลยพี่น้อง อ่าเพชรแห้งเลย ปากจนเว้ย คูณสามเพชรอะไรเนาะ ล่าสุดเป่ามาม่าแล้ว โอ้ my god บ่กล้ากินนะ นะเพื่อพี่น้องเนาะเพื่อคนดู อืม หมด พริกทอดนี่แซ่บ สุดยอด เผ็ดเผ็ด มีแต่ทางเผ็ดเนาะ เมื่อละบาดนี้ หมด พอชิมไหม